กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนูแกงส้มมะละกอกันนะครับผม ดูอันนี้จะเป็นแบบแกะเนื้อปลาลงไปเลยนะฮะ ผสมกับพริกแกงของเราเลยทำยังไงก็ไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกก็ตั้งน้ำนะครับผมก็คือน้ำต้มปลานั่นเองนะฮะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสัก3ช้อนโต๊ะนะครับผมพริกแกงแกงส้มของเราก็จะมีพริกแห้งนะฮะ15 เม็ดหอมแดง1หัวกระเทียม7กลีบกะปิครึ่งช้อนโต๊ะกระชาย10 บาทนะครับตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะฮะ ใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถกดหยุดวิดีโอได้นะครับ ใส่ลงไปนะฮะแล้วก็รอเดือด นี่เราจะเป็นคลิปที่แกงส้มที่เร็วมากๆเลยนะครับผม3 นาทีครึ่งนะฮะเสร็จแล้วนะฮะ ก็บอกแล้วดูจบก็ทำเป็นทันที นี่คือมะละกอของเรานะฮะอันนี้มะละกอแล้วก็ใส่น้ำเต้าลงไปด้วยนะฮะพอดีลูกค้าผัดไทยเขาเอามาให้นะครับผม หั่นแบบนี้หั่นแบบ เนี้ยแบบในเนี้ยอย่างที่พี่ๆเห็นเนี่ย หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นไม่ใช่แว่นนะ นั่นแหละหั่นแบบเนี้ย <laughs> มาหู้จะบอกจะไดอ่ะ ก็พอเตอะเนี่ยหั่นจะเนี่ย เนาะ อุ้ย <laughs> ขอโทษครับ นี่เราใช้มะละกอนี่เกือบ1ลูกเลยนะครับพี่ๆ นี่ดูเราจะใส่แค่2อย่างนี้นะฮะ ปรุงรสนะครับผมด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะฮะ อันนี้สูตรของแม่หวานนะครับผมสูตรใครก็สูตรมันนะฮะสูตรของแม่หวานนะครับ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ มีความหวานแบบนุ่มๆกับหวานแหลมนะฮะ คุณหวานใจเขาบอกมาแบบนี้อย่าลืมไปพูดแหละลูก ผงปรุงรสนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ใคร น้ำปลาร้า <laughs> น้ำมะขามนะฮะน้ำมะขาม3ทัพพีเลยนะครับ ใครที่ชอบส้มๆหน่อยนะฮะเปรี้ยวๆกว่านี้นะฮะก็ 4-5 ช้อนโต๊ะได้นะครับผม ชิมเบิ่งแล้วนะฮะรสชาติเป๊ะแล้วก็ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยนะครับผมกับเมนู แกงส้มมะละกอ ดู อันนี้จะเป็นแบบเนื้อปลาของเราโขลกลงไปเลยนะฮะเนี่ย โขลกรวมกับพริกแกงของเราเลยนะครับพี่ๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับผม ดูน่ากินไหมล่ะ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนช่วงนี้ฝนตกนะฮะบ้านใครน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับพี่ๆสู้ๆนะครับสวัสดีครับ